When we let God work in us, we have experience and will be quicker to forgive. เมื่อเรายอมให้พระเจ้านะคะ เข้ามาทำงานในชีวิตของเราในเรื่องนี้เนี่ย เราจะมีประสบการณ์ และเมื่อเรามีประสบการณ์เนี่ย เราจะสามารถให้อภัยคนอื่นได้ไวขึ้นนะคะ And also bless them who persecute us. และพระเจ้ายังให้เราอวยพรแก่ผู้ที่ข่มเหงเราด้วยนะคะ We can see from these examples, Jesus blessed people who persecuted him. Our Father blessed people who persecuted Jesus. ให้เราดูตัวอย่างจากพระเยซูนะคะ พระองค์ทรงอวยพรแก่คนที่ข่มเหงพระองค์ และพระบิดาก็ยังทรงอวยพรแก่คนที่ข่มเหงพระเยซูด้วยเนาะ We have to make a decision to do it, and God will help us to do it. ให้เราตัดสินใจนะคะ ที่จะทำแล้วพระเจ้าเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือเราให้เรานั้นสามารถที่จะทำได้นะคะ In First Corinthians ten verse thirteen says, No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you to He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสามได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่าน นอกเหนือจากการทดลองที่เคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ทั้งหลาย แต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ แต่เมื่อท่านถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่หลีกเลี่ยงได้ด้วย เพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ Therefore, either picture one or picture two, we should check ourselves. เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองก็ตาม เราควรที่จะนำมาสำรวจตัวของเราเองทั้งสิ้นนะคะ And if we call ourselves righteous, that means we shouldn't judge people. We should forgive and bless people who are not nice to us. ดังนั้นนะคะ การที่เราเป็นผู้ชอบธรรมเนี่ย มันหมายความว่าเราจะไม่กล่าวโทษกล่าวผิดใคร และเราจะให้อภัยและอวยพรแก่ผู้ที่ข่มเหงเราอยู่เสมอนะคะ And when we live our lives flawless, no one can blame us or condemn us, and God will be our lawyer to protect us from the evil. และเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างไม่มีที่ติแล้วนะคะ ก็จะไม่มีใครมาฟ้องร้องเราหรือกล่าวโทษกล่าวผิดเราได้ แล้วพระเจ้าจะทรงเป็นทนายให้กับเราเพื่อปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะคะ Moreover, God's word one is to always realize that Jesus sacrificed himself for us all. นอกจากนี้นะคะในพระคำของพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยตระหนักนะคะอยู่ในเสมอในใจของเราเนี่ยเสมอเลยนะคะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเสียสละเพื่อใครเพื่อเราทุกคนค่ะ He died on the cross and raised from the dead and sit at the right hand of the Father for us, and he prays for us always. พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และทรงฟื้นคืนพระชนม์และประทับอยู่เบื้องขวาของพระบิดาก็ใครก็เพื่อเรานี่เองนะคะแล้วก็ทรงอธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนเนี่ยเสมอ Jesus has done everything for us. If we compare with what we have done and saying, I'm doing it for Jesus. พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงทำทุกสิ่งเพื่อเรานะคะถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราทำแล้วเราบอกว่าโอ้ทำสิ่งเนี้ยลูกทำเพื่อพระเยซูเลย I can tell you now, it cannot compare what Jesus had done for us. ข้าพเจ้าบอกเลยนะคะว่ามันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์นั้นทรงทำให้กับเรา And what we have done sometimes not because we love and appreciate with Jesus' grace and mercy. แถมบางสิ่งนะคะที่เราทำอ่ะในบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ทำเพราะด้วยความรักและก็ซาบซึ้งในพระคุณและพระเมตตาที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราด้วยซ้ำอ่ะ But we have done because we want to be accepted by family, society, and others. See, I can do. หลายคนนะคะทำเพราะต้องการการเป็นที่ยอมรับจากครอบครัวจากสังคมและก็คนอื่นๆนะคะฉันทำได้เห็นเปล่าฉันทำได้นะคะ Do it because want to prove to the world to see how clever we are. ทำเพื่อที่จะพิสูจน์ให้คนอื่นคนทั้งโลกค่ะได้เห็นเห็นเปล่าฉันเก่งเห็นไหมเงี้ย Do it because want to be fame and want people to give us an honor and respect. ทำเพราะอยากได้ชื่อเสียงอยากให้คนมานับหน้าถือตาแล้วก็ให้ความเคารพแก่เราอย่างเงี้ย Do it because want to be rich and have lots of money. ทำเพราะว่าอยากจะร่ำรวยแล้วก็มีเงินทองมากมายนะคะ And these are bad attitude and selfish. This kind of people normally think of themselves, don't pay attention to others, especially sheep, because want to be a number one. สิ่งหนึ่งนะคะที่ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องเนาะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นท่าทีในใจที่ไม่ถูกต้องเลยแล้วก็เป็นความเห็นแก่ตัวด้วยคนในลักษณะแบบนี้จะนึกถึงแต่ตัวเองไม่สนใจคนอื่นโดยเฉพาะลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยเพราะว่าต้องการเป็นอะไรเป็น number one เป็นหนึ่งเดียวนะคะ ขอบคุณพระเจ้า I want to encourage you do everything because you truly love Jesus. We don't have to prove นะคะ to the world to be accepted. อยากหนุนใจพี่น้องนะคะว่าให้เราทำทุกสิ่งเนี่ยเพราะว่าเรารักพระเจ้าจริงๆ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้คนทั้งโลกต้องเห็นแล้วค่ะ เพื่อเราจะได้เป็นที่ยอมรับกับคนทั้งโลกเนี่ยไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ But prove yourself to God. We are true disciple and truly love Jesus. แต่ให้เราพิสูจน์ตัวเราเองกับพระเจ้าค่ะ ว่าตัวเราเนี่ยเป็นสาวกแท้ของพระเจ้าที่รักพระองค์จริงๆนะคะ And do our best in everything as we do it for Jesus. Don't do it for ourselves. และการที่เราทำทุกสิ่งนะคะ ให้ทำทุกสิ่งอย่างดีที่สุดจริงๆ ให้เหมือนกับที่เราทำให้กับพระเยซูนะคะทำเพื่อพระเยซูไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราเองนะคะ In every thought and everything we're doing นะคะ or we going to do, remind ourselves, if it's Jesus, what he going to do, what he's thinking of. ในทุกความคิดและในทุกสิ่งที่เรากำลังทำหรือว่าเราที่คิดจะทำนะคะ ให้เรานึกอยู่เสมอเลยว่า ถ้าเป็นพระเยซูคริสต์เนี่ย พระองค์จะทำอะไร และตอนนี้พระองค์กำลังทรงคิดอะไรอยู่นะคะ We shouldn't have a thought like this. If I do this, is this person going to be happy with me? นะคะ อย่าคิดนะคะ อย่าคิดแบบนี้ในอย่าให้มีสิ่งนี้ในความคิดของเราเลยว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้วคนนี้เขาจะถูกใจเราไหมเขาจะมีเขาจะแฮปปี้กับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ Don't forget the fear of the Lord is beginning of wisdom and knowledge of the Holy Spirit is understanding. อย่าลืมนะคะว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญานะคะ Who shall separate us from the love of Christ? แล้วใครอะคะจะแยกความรักของเราเนี่ยออกจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้ I really like this question and I think we should know the answer. ข้าพเจ้าชอบคำถามนี้มากนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเป็นคำถามที่เราเนี่ยควรที่จะรู้คำตอบอยู่แล้วนะคะ ในใจของเรา And we should be confident with the answer. แล้วเราเองเนี่ยควรที่จะมีความมั่นใจนะคะสำหรับคำตอบนี้ด้วยเนาะ No one on this earth or spiritual realm, no one can separate us from Jesus' love. ไม่มีใครหรอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโลกใบนี้หรือโลกฝ่ายวิญญาณไม่มีใครเลยจริงๆที่จะสามารถแยกเราเนี่ยให้ออกจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้นะคะ In the Bible says ในพระคัมภีร์เนี่ยได้บอกไว้ว่า Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword ไม่ว่าจะเป็นปัญหานะคะ หรือความยากลำบาก หรือการถูกข่มเหง หรือการกันดารอาหาร หรือความเปลือยเปล่า หรืออันตราย หรือคมดาบเนี่ย Did this thing actually happen in our life? และสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างนะคะได้เกิดในเอ่อเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือเปล่าคะ Yes.
People in the Bible had to face this. It happened with Israelites. It happened with servants of God, either Old Testament or New Testament. สิ่งเหล่านี้ค่ะมันได้เกิดขึ้นนะคะกับคนในพระคัมภีร์ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขา เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอล เกิดขึ้นกับผู้รับใช้ของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นในพระคัมภีร์เดิม หรือในพระคัมภีร์ใหม่ก็ตามนะคะ My question is, can anything on or anyone separate them from Jesus' love? แล้วข้าพเจ้าก็มีคำถามนะคะว่าจะมีสิ่งใดหรือใครเนี่ยที่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยขาดจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้ Adam and Eve sinned, but God loves them. อาดัมและเอวากระทำความผิดบาปแต่พระเจ้าก็รักพวกเขา Cain sinned, but God loves him. ถึงแม้ว่าคาอินเนี่ยกระทำความผิดบาปพระเจ้าก็ยังรักเขา Don't get me wrong, it doesn't mean we can use this as an excuse to do wrong things. แต่มันไม่ได้ความหมายความว่าพี่น้องเนี่ยจะเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างกระทำความผิดบาปนะคะ Although God loves us, but if we do wrong things, such as kill people, stealing drugs, and so on ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะรักเราก็จริงนะคะ แต่ถ้าเรากระทำความผิดบาป เช่นฆ่าคน ขโมยเสพยาหรืออย่างอื่นอีกเนี่ย we must be punished by the law, even we repent to God and He already forgives. เราก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย ถึงแม้ว่าเราจะสารภาพบาปกับพระเจ้าแล้วก็ตาม แล้วก็พระองค์เนี้ยก็ให้อภัยแล้วนะคะ So don't misuse God's grace. เพราะฉะนั้นอย่าเอาพระคุณของพระเจ้ามาใช้อย่างในทางที่มันไม่สมควรนะคะ As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. ดังที่มีเขียนไว้นะคะ ในพระคัมภีร์เนี่ย เพราะเห็นแก่พระองค์ พวกเราจึงเผชิญกับความตายวันยังค่ำ พวกเราจึงถือว่าเป็นแกะที่ถูกนำมาฆ่า In the Bible shows us that people from many generations who believe and follow Jesus have to face persecution and difficulty. ในพระคัมภีร์นะคะ ได้แสดงเห็นถึงว่าคนที่เชื่อแล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์เนี่ยต้องเผชิญกับการถูกข่มเหงและก็ความยากลำบากเนี่ยมาหลายชั่วอายุคนนะคะ In the time of difficulty and persecution, they felt discouraged, fear and panic. เวลาที่คนเนี่ยต้องเผชิญนะคะกับความยากลำบากและการถูกข่มเหงก็จะเริ่มท้อแท้ใจนะคะ เกิดความกลัวแล้วก็ตื่นตระหนกนะคะ But God, He wanted His people have to have hope and confidence in Him, that even they have to face problems or any circumstances, God still let His people through. แต่พระเจ้านะคะต้องการให้คนของพระเจ้าเนี่ยมีความหวัง แล้วก็มั่นใจในพระองค์ว่าในขณะที่พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหา หรือสถานการณ์ใดๆก็ตาม ยังไงพระเจ้าก็จะพาให้คนของพระเจ้าเนี่ยผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้นะคะ We can see from Israel's example Even they were struggle before enter the promised land. ดูตัวอย่างจากชนชาติอิสราเอลเนี่ยนะคะ แม้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ก่อนที่จะเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ย They walked to the dead end, and the front was the sea, and behind was Egyptian army, but they walked through by God who loved them most. พวกเขาเนี่ยค่ะเดินมาถึงทางตันเนาะชนชาติอิสราเอลเนี่ยข้างหน้าก็เป็นทะเลข้างหลังก็เป็นกองทัพอียิปต์แต่พวกเขาก็ผ่านไปค่ะ สามารถเดินผ่านไปได้นะคะ โดยพระเจ้าผู้ทรงรักพวกเขา God has never said that if you follow me, you won't face any problems, you won't be struggle. พระเจ้าไม่ได้เคยบอกกับเราเลยนะคะว่า ถ้าเดินติดตามพระองค์แล้วเนี่ยจะไม่เผชิญกับปัญหา จะไม่เผชิญกับความยากลำบากใดๆเลย But Jesus said to the Father, My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. แต่พระเยซูคริสต์ทรงทูลกับพระบิดาว่า ข้าพระองค์ไม่ได้ขอให้พระองค์เอาพวกเขาออกไปจากโลก แต่ขอให้ปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย So God doesn't want us to worry or fear as is written in the Bible. ดังนั้นนะคะ พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้เราวิตกกังวลหรือหวาดกลัว เพราะในพระคัมภีร์เนี่ยมีเขียนไว้ว่า We are more than conquerors through him who loves us. เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยผ่านทางพระองค์ผู้ทรงรักเรา So be strong and courageous in Christ. เพราะฉะนั้นนะคะ จงเข้มแข็งและก็กล้าหาญในพระเยซูคริสต์ I can do all things through Christ Jesus which strengthen me. ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระเยซูผู้ทรงเสริมกำลังแก่ข้าพเจ้า We are victorious in Christ Jesus. ในพระเยซูเราได้รับชัยชนะแล้ว We have salvation and eternal life through Jesus Christ. ในพระเยซูคริสต์เราได้รับความรอดและชีวิตนิรันดร์ Don't forget, when we feeling down, have problems, someone blame on you. Don't let these things be over you. อย่าให้เราลืมนะคะว่าเวลาที่เราท้อใจ เวลาที่เรามีปัญหา หรือเวลาที่เราถูกแกล้งใส่ร้าย อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาอยู่เหนือคุณ Otherwise we let the problems or any circumstances bigger than our God. เพราะฉะนั้นไม่ว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราเนี่ยให้ปัญหานะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย มันยิ่งใหญ่เหนือพระเจ้าของเรา Turn back and concentrate on God. Don't look away from Him. ให้เราหันกลับมามองที่พระเจ้านะคะ แล้วก็อย่าละสายตาจากพระองค์เลย Don't be like Peter. He sank when he looked away from Jesus. อย่าเป็นเหมือนกับเปโตรนะคะ ที่เมื่อละสายตาจากพระเยซูเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จมน้ำทันทีเลย Be victorious person who doesn't sink. Be more than conqueror. ให้เราเป็นเหมือนคนที่มีชัยชนะนะคะ เดินอยู่บนน้ำแบบไม่จม เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต I would like to conclude this sermon from this message. ข้าพเจ้าอยากจะสรุปคำสอนในวันนี้จากสองบริบทสุดท้ายนี้นะคะ For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. เพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ยมั่นใจว่าไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือผีร้ายวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต ไม่ว่าฤทธิ์อำนาจใดๆ ไม่ว่าความสูงหรือความลึก ไม่ว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ในการทรงสร้างทั้งหมดสามารถที่จะแยกพวกเราออกจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ The important thing we should know is whatever on this earth or in the spiritual realm cannot separate us from God's love. สิ่งที่สำคัญที่เราควรจะรู้นะคะว่า ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามบนโลกใบนี้ หรือโลกฝ่ายวิญญาณไม่สามารถที่จะแยกพวกเราออกจากความรักของพระเจ้าได้ But a person who can allow us to be separate from God's love is ourselves. แต่คนที่สามารถอนุญาตให้พวกเราเนี่ยแยกออกจากความรักของพระเจ้าได้ก็คือตัวของพวกเราเองนะคะ Please take a good look. God says, peace I leave you, my peace I give you. I don't I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. ลองสังเกตดีๆนะคะ ในพระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกไว้ว่า เราได้มอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านแล้ว สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกกังวลนะคะ และอย่ากลัวเลย But why has peace disappeared? It's because we allowed it. We let worry and fear come in and where's peace, where's space for peace? แล้วทำไมนะคะ วันนี้สันติสุขมันจึงหายไปอ่ะ ก็เพราะตัวของเราเองเนี่ยอนุญาตให้ความวิตกกังวล และก็ความกลัวเนี่ยมาพรากสันติสุขนั้นไปจากเรานะคะ So when you sin, you feel wrong, you repent and pray to God. ดังนั้นนะคะ บริบทนี้ก็เช่นกันเวลาที่เราทำความผิดบาปเนาะให้เรากลับใจแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า But when you can't hear yes youฟัง listen carefully. But when you can't hear God, you depress and say God, you doesn't you don't love me. แต่พอเราไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้านะคะ เราก็เริ่มไงใจเราก็เริ่มหดหู่ แล้วก็ตีโพยตีพายว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้รักเรา You allow yourselves to feel guilty until you feel that God doesn't love you.
คุณเป็นผู้อนุญาตให้ความรู้สึกพ้องผิดมันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าพระเจ้านี้ไม่รักคุณเลย The truth is, God already spoke to you. Nothing nor anything else will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. ความจริงก็คือพระเจ้าบอกกับคุณไปแล้ว ว่าไม่มีอะไรหรือสิ่งใดที่จะแยกคุณออกจากความรักของพระเจ้าได้ When you have problem, you say God doesn't love you and he and he allows it to happen. ดังนั้นคุณก็เลยบอกกับพระเจ้าบอกว่า พอเวลาที่เกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาก็บอกว่าโอ๊ยพระเจ้า พระเจ้าไม่รักลูก พระเจ้าอนุญาตให้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นในชีวิต Please don't forget this fact. In God has no evil. Therefore God will not allow bad things to happen in your life. อย่าลืมในความจริงข้อนี้นะคะว่าในพระเจ้าไม่มีความชั่ว เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้ความชั่วใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอน We should check ourselves. Is it us who has done wrong things? Open the door for sin and enemies to come and work in our lives. So that's why we are in trouble. ให้เราสำรวจตัวเองก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นเพราะตัวคุณเองหรือเปล่าที่ทำไม่ดี เปิดประตูให้กับความบาปศัตรูมันเลยเข้ามาทำงานในชีวิตของคุณ ปัญหามันจึงเกิดขึ้น Please don't blame on God and saying God doesn't love you. ขอร้องนะคะ อย่ากล่าวโทษพระเจ้า ว่าพระเจ้าเนี่ย ไม่รักคุณ God loves you so much and never stop loving you. พระเจ้ารักคุณมาก แล้วก็ไม่เคยหยุดที่จะรักคุณเลย But you, how much you love God? แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณรักพระเจ้าแค่ไหน If you want to live as more than conquerors, I want to encourage you. และถ้าคุณอยากมีชีวิตอยู่ อย่างเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตแล้วเนี่ย ในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจนะคะว่า God is for you when you walk upright with Him. เมื่อคุณดำเนินกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง ขอโทษนะคะ เมื่อคุณดำเนินกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง พระเจ้าจะทรงอยู่ฝ่ายคุณ No one can stand against you when you live your life flawless. เมื่อคุณดำเนินชีวิตอย่างไม่มีที่ติ ก็จะไม่มีใครสามารถมาต่อต้านคุณได้ Don't stop pray when you face troubles. เมื่อคุณต้องเผชิญกับปัญหา อย่าหยุดในการอธิษฐาน Rely on God when you need help and clear your troubles. เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ และจัดการกับปัญหานั้นให้พึ่งพาพระเจ้า Observe yourselves and don't blame on others with all circumstances. เมื่อคุณเกิดปัญหาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม อย่ากล่าวโทษคนอื่น ให้หันกลับมาสำรวจตัวเอง Forgive and bless who are not nice to you. เมื่อมีคนมาทำร้ายคุณนะคะทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ให้คุณให้อภัยแล้วก็อวยพรแก่เขา Whatever we have to face in life, please don't forget God loves us most. เมื่อเราต้องเผชิญกับอะไรก็ตามในชีวิตนะคะ อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงรักเราที่สุดนะคะ Thank you so much for listening. ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาแล้วก็ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า Praise the Lord. ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะ I hope the message today is the is the message that encouraging you all. ข้าพเจ้าก็หวังว่านะคะในพระวจนะคำของพระองค์ในวันนี้นะคะจะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องทุกท่านจริงๆนะคะ God loves us. พระเจ้าทรงรักเราทุกคนนะคะ I want you to um, go deeper in God's love. ข้าพเจ้าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลงได้ลงลึกขึ้นนะคะในความรักของพระเจ้า How wide, how deep in God's love. ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะวันนี้ก็ให้เรามาจบด้วยเพลงนี้ด้วยกันนะคะเพราะว่าเชื่อว่าเป็นเพลงที่พระเจ้าต้องการที่อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะคะโอเคค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าโอเคก็ว่าทำไมเสียงแปลกๆนะคะเพราะไม่ใช่กีตาร์ของพระเจ้าผิดอันขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าขออภัยนะคะให้เรามาฟังเพลงนี้ด้วยกันเนาะขอบคุณพระเจ้าชาราการายาราการายาซาซาซาความรักของพระเจ้าความรักของพระองค์ที่ทรงนำฉันให้กลับมาหาพระองค์ฉันเคยได้หลงไปไม่เข้าใจรักพระองค์จึงทำให้ฉันได้ก้าวออกห่างจากพระองค์พระองค์เข้าใจฉันและไม่ทรงถือสา กลับเทความรักเข้าสู่จิตใจของฉันความรักที่นิรันดร์สัมผัสในหัวใจไม่มีเงื่อนไขนี่แหละรักขององค์พระเจ้าทรงเป็นความรักทรงเป็นความหวังทรงเป็นพลังให้ฉันนั้นเดินต่อไปดื่ม ดำความรักให้เติมเต็มล้นใน หัวใจ ให้ฉันเข้าใจ และลงลึกในความรัก พระองค์ ให้เราเข้าใจในความรักของพระเจ้าให้ถูกต้องนะคะพระเจ้ารักเราทุกคนมากจริงๆไม่มีวันไหนเลยที่พระเจ้าไม่ทรงทำเพื่อเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ความรักของพระเจ้าความรักของพระองค์ที่ทรงนำฉันให้กลับมาหาพระองค์ ฉันเคยได้หลงไป ไม่เข้าใจรักพระองค์จึงทำให้ฉันได้ก้าวออกห่างจากพระองค์พระองค์เข้าใจฉันและไม่ทรงถือสา แต่เทความรักเข้าสู่จิตใจของฉันความรักที่นิรันดร์สัมผัสในหัวใจ ไม่มีเงื่อนไข ที่ได้รักขององค์พระเจ้าทรงเป็นความรักทรงเป็นความหวังทรงเป็นพลังให้ฉันนั้นเดินต่อไป ดื่มด่ำความรักให้เติมเต็มล้นใน หัวใจ ให้ฉันเข้าใจ และลงลึกในความรักพระองค์ ให้ฉันเข้าใจมากขึ้นลึกซึ้งในความรัก ขององค์พระเจ้า ที่มีต่อชีวิตของฉันได้ใกล้ชิดพระองค์ลึกลงในความศรัทธา จะชีวิตฉันจะขอมีเพียงแค่พระองค์ ทรงเป็นความรักทรงเป็นความหวังทรงเป็นพลังให้ฉันนั้นเดินต่อไป ดื่มด่ำความรักให้เติมเต็มล้นใน หัวใจ ให้ฉันเข้าใจ และลงลึกในความรัก พระองค์ ทรงเป็นความรักทรงเป็นความหวังทรงเป็นพลังให้ฉันนั้นเดินต่อ ไป ดื่มด่ำความรักให้เติมเต็มล้นในหัวใจ ให้ฉันเข้าใจ และลงลึกในความรักพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า Thank you God so much. Hallelujah สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอเชิญพี่วันอธิษฐานปิดเลยนะคะ